เอาละผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะผมนะวันนี้เราอยู่ในเกม onmyoji arena นะผมใน part ที่ เก้าสิบ กันแล้วนะผมนะฮะเก้าสิบ แล้วนะผมนะนี้นะใกล้จะถึง หนึ่งร้อย part แล้วนะผมนะโอ้โห <laughs> ไม่น่าเชื่อนะว่าจะมาได้ไกลขนาดนี้นะผมนะโอ้โหสำหรับซีรีส์เกมนี้นะผมนะฮะอ่ะสำหรับใน part นี้นะผมนะตัวละครที่เราจะหยิบมาเล่นกันนะครับนะนั่นก็คือตัวละครที่คุณผู้ชมคลิกเข้ามาดูเลย <laughs> เออ ก็เห็นอยู่ใช่ไหมล่ะ เออ ว่ามันคือตัวอะไรอ่ะ ตัวละครที่ว่านั่นก็คือตัวละครที่มีชื่อว่าอาราคาวะนั่นเองนะครับผมนะฮะ อ่า ซึ่งสำหรับตัวละครตัวนี้นะผมนะ ก็เป็นตัวละครที่ผมไม่เคยหยิบมาเล่นเลยนะผมนะฮะ แล้วก็ เอ่อ ได้เพื่อนๆ คุณผู้ชมนะฮะผมนะ เข้ามาบอกว่า โอ้ พี่ตัวละครตัวนี้มันเล่นยากมากเลย <laughs> แล้วเราไม่เคยมีประสบการณ์ในการเล่นซีอันเนี้ยเออ แต่ก็ไปลองเล่นในโหมดทดลองเล่นดูแล้วนะผมนะ ก็เป็นตัวละครที่เออ มันเป็นตัวละครที่แบบว่าจะต้องเล่นกับ skill เยอะหน่อยนะฮะนี้นะฮะ อ๋อแล้วก็ในส่วนของตัวละครตัวนี้นะผมนะจะสามารถ evo skill ได้ สอง ครั้งนะครับผมนะ ซึ่งถ้าจะให้ผมอธิบายเนี่ยมันค่อนข้างจะอธิบายยากนิดนึงนะฮะ ในส่วนของ skill หนึ่ง สอง สามเนี่ยมันจะค่อนข้างเหมือนเดิมนะครับนะ แต่ว่าเออมันจะมีความแตกต่างกันนิดนึงนะฮะ อย่างเช่น ตอนที่เรายังไม่ได้ evo เนี่ยนะ ตอนที่เป็นแบบ skill original ของเขานะฮะเออ skill หนึ่งอ่ะมันจะ cooldown เร็วนะครับผมนะ แล้วก็จะมีรัศมีวงที่ค่อนข้างกว้างนะครับผมนะฮะ เออ แต่ว่า damage มันจะน้อยนะครับผมนะ ส่วนในส่วนของถ้าเป็น skill evo นะครับ skill มันจะบีบลงมาให้แคบลงนะครับผมนะ ระยะ skill cooldown มันจะนานขึ้นนะฮะ แต่ว่าอ่า damage ที่มันทำใส่ศัตรูจะค่อนข้างแรงนะครับอันนี้นะ เออ ก็แล้วแต่ว่าจะเลือกเลือกเล่นสายไหนนะผมนะอ่าแต่ส่วนที่แตกต่างที่สุดเลยนะครับสำหรับเอ่อ skill evo กับไม่ evo เนี่ยนะ ก็คือในส่วนของ ulti นะครับผมนะ เออในส่วนของ ulti เนี่ยตอนที่ไม่ evo อ่ะเออคือมันค่อนข้างจะคุมยากนิดนึงนะเออสำหรับคนที่เคยเล่นมาก็น่าจะพอเข้าใจเนาะนะซึ่งผมก็อธิบายไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะครับผมนะเพราะว่าเออมันจะสามารถเลือกระยะในการใช้ skill ได้นะผมนะใช้ skill ในการกระโดดเคลื่อนที่ไปมานะฮะเออถ้าเกิดว่าเรายิ่งใช้เออระยะยิ่งไกลอ่ะเออพอเรากลับมาใช้อีกทีนึงอ่ะระยะวงมันจะยิ่งแคบนะครับผมนะเออมันอธิบายยากอะ <laughs> มันอธิบายค่อนข้างยากนะฮะเออในส่วนของ skill ulti เนี่ยเออนะฮะแต่ว่าในส่วนของ skill evo เนี่ยของ skill ulti นะฮะเอ่อ skill มันจะเปลี่ยนไปโดยการที่แบบว่าเออเรากดใช้ครั้งหนึ่งอ่ะเราจะสามารถพุ่งได้ สาม ครั้งนะครับผมนะเออจะสามารถพุ่งได้อย่างอิสระเลยนะสามครั้งนะผมนะเออแต่ว่าพอใช้ครบ สาม ครั้งปุ๊บมันก็จะกลับมา cooldown ใหม่นะครับผมนะกลับมา cooldown ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบวิประมาณนั้นอ่ะก็คือนานอ่ะมันก็เหมือนกับ ulti ทั่วไปนะฮะเออรูปแบบ skill เอาง่ายๆก็คือเหมือน skill ตัวละครใน แอล แอล ครับผมเป็นอาริเอออาริตอนพุ่งอะไรประมาณนั้นอ่ะเออสามารถพุ่ง dash ได้ สาม ครั้งใช่ไหมเออประมาณนั้นแหละคล้ายๆกันนะในส่วนของอาราคาวะก็คล้ายๆกันอย่างนั้นนะฮะผมนะแต่ในส่วนของ skill ตอนที่ไม่ evo เนี่ยมันจะพุ่งได้เรื่อยๆนะเออตามระยะทางของมันนะฮะเออถ้าเกิดว่าเราคุม control ดีๆก็จะสามารถพุ่งได้บ่อยๆนะฮะแล้วก็สามารถพุ่งได้เรื่อยๆเลยนะผมนะก็นั่นแหละฮะในส่วนของ skill evo กับ skill ไม่ evo ก็จะแตกต่างกันประมาณนี้นะครับผมนะฮะซึ่งเอาจริงอ่ะถ้าเกิดว่าคนเล่น skill แบบไม่ evo skill original มาแต่แรกอ่ะแล้วคือแบบเล่นจนช่ำเลยนะผมว่า ในรูปแบบของไม่ อีโว อ่ะเก่งกว่าเออมันค่อนข้างจะพิ้วกว่าแล้วก็สามารถเล่นสามารถ skill combo อะไรได้ต่อเนื่องกว่านะครับเออมันจะสามารถ combo skill ต่อเนื่องกว่าแล้วก็สามารถเคลื่อนที่ได้แบบค่อนข้างพิ้วกว่านะครับแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของ skill Evo อ่ะมันจะเป็นเน้นแบบพวกแบบ skill combo burst อ่ะแล้วก็รอ cooldown นะผมประมาณนั้นนะฮะอ่ะประมาณนี้นะผมในส่วนของอาราคาวะนะผมซึ่งอาราคาวะเนี่ยผมจะเล่นในรูปแบบของ skill Evo ละกันนะครับนะเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันอาจจะเล่นง่ายกว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปกดในโหมดทั่วไปดีกว่านะเพราะว่าผมไม่มั่นใจ <laughs> บ้าเหรอเล่นตาแรกจะไปลอง rank เลยบ้าบอแม่งเอ้ยอ่ะมาแล้วครับผมนะฮะดูซิว่าจะหมู่หรือจะ <laughs> ไม่น่ารอดแน่เลยว่ะโอกาสรอดมันยากมากเลยแป๊บนึงนะอ่าโอเคเดี๋ยวเราจองเลนบนก่อนละกันนะเพราะว่าอาราคาวะมันไปบนได้นะเออนะฮะไปบนได้ส่วนในส่วนของเซต item ก็ออกเหมือนกันหมดเลยนี่หว่านะฮะก็มีเกาะใช่ไหมมีเกาะมีกระทา มีเอ่อมีนู่นนี่นั่น <laughs> เอาอันนี้ไปแล้วกันเอาเซตสามมาแล้วกันอ่ะนะเพราะว่ามันออกเป็นอันเนี้ยอันแรกนะครับออกเป็นเกาะอันแรกนะเออมันน่าจะดูดีนะฮะเพราะว่าเกาะไอ้มานาเนี่ยมันก็เอฟเฟกต์มันค่อนข้างดีนะถ้าเกิดว่าเราโดนโจมตีแล้วเลือดมันต่ำกว่าเกณฑ์ที่มันกำหนดปุ๊บโล่มันก็จะขึ้นนะฮะนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะอ่ะตื่นเต้นตื่นเต้นแม่งจะรอดปะวะ <laughs> แล้วเราเจอใครอ่ะโอ้โหเราเจอน้องแมงป่องเหรอโอ้ชิบหายแล้วตัวพิฆาตเลนบนนะเนี่ยน้องแมงป่องนะนะโอ้ยแล้วเลนกลางเป็นโยคินชิว่าเปล่าเป็นเอ่อเซโชมารูนะครับผมนะฮะโอ้น่ากลัวจะบิงอ่ะเราก็พยายามเล่นเท่าที่เล่นได้แล้วกันนะฮะนี้ <laughs> แอบถอดใจแล้วตอนนี้คือแม่งต้องหวังพึ่งคนในทีมแล้วตอนนี้เอาจริงนะ <laughs> อ้าวเดี๋ยวก่อนนี่มันไม่ใช่ skill Evo เหรออ้าวนี่มันไม่ใช่ skill Evo เมื่อ skill และการโจมตีพื้นฐานโจมตีโดนเอาชิบหายแล้วไม่ใช่ skill อีโว ผมไม่ได้เอา rune Evo มาชิบหายแล้วผมเอา rune เอ่ออันแรกมา <laughs> โอ้ซวยเช็ดเลยนี้แม่งเอ้ยเอาไม่เป็นไรคิดว่าน่าจะพอเล่นเล่นเล่นไม่ได้ก็ต้องเล่นให้ได้แล้วแหละตอนนี้เออนะฮะเฮ้ยเขาไม่ได้เอา skill Evo มาเล่นเหรอวะหรือว่า skill Evo มันไม่เก่งวะเออนะฮะแต่ก็อย่างว่าแหละนะฮะเพราะว่า skill Evo มันเออถ้าเกิดว่าเราเล่น skill แบบไม่ Evo อ่ะ original จนชินอ่ะผมว่ามันน่าจะเก่งกว่านะอืม skill เล่นไปก่อนเออ ว่าอย่าโอ้ <laughs> กลัวเหลือเกินอันนี้อย่านะฮะ โอ้ยดูการโจมตีของน้องแมงป่องที่มันกระทืบมอนอยู่ตรงนั้นสิฮะอันเนี้ยโอ้โหกระทืบทีแม่งแบบพิษแม่งออกมาแบบซวบซวบไม่กล้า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 ล้ำเดี๋ยวก่อนนะ โอ้ยเดี๋ยวต้องต็อกคีปด้วยนี่ว่าเออไม่ได้เล่นนานนะสำหรับเกมนี้นะผมนะเออไม่ได้เล่นนานจริง โอ้ยไอ้แมงป่องนี่มันโอ้โหมันจิกเราไม่พักเลยมันจิกเราเป็นไก่เลยตอนนี้แม่งเอ้ยเราจะกลายเป็นปลาหางนกยุงน้อยๆที่อยู่ใน <laughs> แม่งเหมือนสภาพเหมือนปลาหางนกยุงที่อยู่ในบ่อเลยตอนนี้ในส่วนของ skill นะผมนะเราก็ได้มาครบสาม skill แล้วนะผมนะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายรู้เรื่องหรือเปล่านะฮะนี้นะในส่วนของ skill หนึ่งนะผมนะอาราคาวะก็จะทำการปล่อยลูกบอลลูกบอลน้ำนะฮะไปสามอันนะครับผมนะสามลูกนะผมนะเป็นลูกแก้วน้ำนะผมนะอืมถ้าเกิดว่าโดนศัตรูปุ๊บก็ไม่มีผลอะไรก็ก็เจ็บนิดนึง ก็เจ็บนิดนึงนะฮะ ส่วน skill สองก็จะเป็น skill เรียกปลาออกมานะผมนะ จังหวะที่ร่วงลงมานะ ก็จะทำความเสียหายแล้วก็ stun นะผมนะ เออ ถ้าโดนนะ ถ้าโดนในจังหวะที่ปลามันร่วงลงมานะอันเนี้ย ส่วน skill สามจะเป็น skill ที่เล่นกับ skill ลูกแก้วนะผมนะฮะ ก็มันจะเป็นการ รวบ อ่า มันจะเป็นการดึงลูกแก้วที่ตกอยู่ตามพื้นนะผมนะ กลับมานะผมนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าโดนศัตรูก็จะเจ็บนะฮะนี้ เออ หมายถึงเขาหมายหมายถึงเรา แต่เขาบอกว่ามันเป็น skill ฟื้นฟูเลือดนะผมนะ ซึ่งผมก็เห็นแล้วมันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันฟื้นฟูแรงอะไรขนาดนั้นนะครับผมนะแต่จะว่าไปทุกครั้งที่อาราคาวะเขาเอ่อใช้ skill นะผมนะ การโจมตีครั้งต่อไปของเขาจะทิ้งลูกแก้วไว้ได้นะผมนะ การโจมตีปกติเนี่ยผมปล่อย skill หนึ่งไปแล้วก็ตีปกติไปหนึ่งทีใช่ไหมเนี่ยจะทิ้งลูกแก้วไว้ข้างหลังศัตรูนะผมนะอุ้ยไอตัวแมงป่องมันไปเลนกลางนี่ว่าชิปหายแล้ว อุ้ยนั่นคือรวบโดนแล้วเหรอนะ <laughs> ไม่เห็นแรงเลย อุ้ยขอโทษฮะ อุ้ยยังไงยังไงยังไง เออ อุ้ยนั่นคือดึงกลับมาแล้วเหรอเดี๋ยวก่อน <laughs> นั่นคือผม skill สามดึงกลับมาแล้วเหรอไอตัวปลาที่มันว่ายผ่านน้องแมงป่องไปเมื่อกี้เอาจริงๆมันก็โดนอยู่นะเออมันก็โดนตัวอยู่นะแต่คือทำไมมันไม่เจ็บเลย <laughs> ก็คือเข้าใจเลยว่าเราไม่ได้ออกของเวทอะเออเราออกของแท้งอะตอนเนี้ยเราออกของแท้งนำไปก่อนหนึ่งชิ้นนะนะอันเนี้ยแต่ก็คือแบบมันมันควรจะเจ็บสักหน่อยไหมวะ <laughs> เมื่อกี้คือไม่เจ็บเลยอะอะไรวะเลนเราหายเพื่อน อุ้ย ไอหมอนี่ อุ้ยอีกนิดเดียวก็จะแตกแล้วเนี่ยไม่นะ เนี่ย skill ulti ผมผมจะสามารถพุ่งได้แบบระยะขนาดนี้เลยนะผมนะมันก็คือไอ้หลอดส้มๆที่อยู่บนบนเลือดเห็นไหมฮะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าผมใช้ไปแบบเต็มที่เลยอะหลอดส้มมันก็จะหมดเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าผมใช้สักครึ่งหนึ่งประมาณเนี้ยหลอดส้มมันก็ยังเหลือครึ่งหนึ่งนะผมนะแล้วผมก็จะสามารถกระโดดได้แบบครึ่งหนึ่งอีกทีหนึ่งนะฮะเออมันตามระยะทางประมาณเนี้ยมันอธิบายยากนิดนึงอ่ะเออไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกันอันนี้เฮ้ยมาวะน้องแมงป่องแมงมาวะ แล้วก่อนนะอย่างน้อยเราก็ไม่โดนมันฆ่าวะเออใช่ไหม อุ้ยเนี่ยขนาดรวบผ่านคลิปมันยังไม่เจ็บเลย <laughs> ทำไมมันเบางั้นนะหรือมันต้อง up skill สามนำวะใช่เออไม่รู้เนี่ยมันรวบผ่านคลิปยังไม่เจ็บเลย มันซูซาบิตอนนี้เขาข้องใจกับเราเนี่ยไม่รู้เป็นอะไร <laughs> ไม่รู้เป็นอะไรอาจจะเป็นเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำผลงานมั้งนายดูข้องใจกับเราแปลกๆนะเพื่อนนายมีอะไรกับเราหรือเปล่านายส่วนตัวกับเราแล้วแน่เนี่ย มันรวบยังไงให้โดนแรงๆวะแม่งผมไม่เข้าใจในจุดนี้โคตรๆเลนล่างเลนละแตกแตกมันแตกทุกเลนเลยนี่หว่า <laughs> แตกทุกเลนเลยนี่หว่านี้โอ้โหเฮ้ยแต่ป้อมเราแตกมันเป็นเพราะว่านี้นะมันเป็นเพราะว่าเออไอ เศษโชมารูมันเอาอะไรนะมันเอา buff ไปแล้วมันไปหย่อนใส่บ้านเราอะเออมันหย่อนใส่ป้อมผมแบบตรงๆเลยนะเออถ้ามันไม่หย่อนใส่ป้อมผมแล้วก็ผมบอกเลยว่าป้อมผมไม่น่าจะแตกเป็นป้อมแรกแน่นอน ถ้าไม่โดนโถม งั้นมันดึงใส่ creep มันรวบใส่ creep มันยังไม่แรงเลย <laughs> เอาจริงๆตอนที่ผมเล่นตอนที่เอ่อโหมดทดลองเล่นอ่ะผมก็ยังรู้สึกว่ามันไม่แรงจริงนะเออไอตอนที่ยังไม่ได้อีโวอ่ะเหมือนมันจะต้อง stack ไอ้ลูกแก้วอันเนี้ยไว้เยอะๆแบบเยอะมากเลยอ่ะมันถึงจะแรงอ่ะหรือมันไม่ได้พึ่ง damage จากตรงนี้ก็ไม่รู้นะเออไม่รู้เหมือนกันนะแต่ตอนไปเล่น skill ตัว อีโวอ่ะผมรู้สึกว่ามันโอเคกว่าเออผมรู้สึกว่ามันแบบมันมันโอเคอ่ะเออมันพอแบบทำ damage ได้แบบโอเคกว่าอืมสำหรับผมนะแต่แม่งเอ้ยดันมาเล่นในจุดนี้ โอ้ยโดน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 เรากระเถิบกระเถิบออกมาก่อนตอนนี้ <laughs> เราพุ่งพุ่งถอยถอยอยู่เนี่ย อุ้ยเชี่ยโอ้ยเชี่ย <laughs> โอ้โหไอระยะพุ่งแม่งผมลุงงี้ผมไม่น่าใช้ ulti พุ่งเลยผมน่าจะใช้แฟดพุ่งหนีออกมาเลยเออเพราะว่าตอนผม ulti พุ่งไปเนี่ยผมยังคุม ulti มันไม่ค่อยอยู่นะฮะเออ ulti ผมแบบ <laughs> คือแบบ คือถ้าผมใช้ ulti คือแบบผมลากสุดเลยอะเออแล้วแล้วถ้าเกิดว่าลากสุดปุ๊บคือแบบมันจะอันเนี้ยไอไอหลอดส้มข้างบนข้างบนเลือดอะมันจะหมดหลอดแน่นอนนะนั่นอะเราสู้ตรงๆตอนนี้พูดตามตรงยังสู้ไม่ได้นะเนี่ยนะ รวมถึงอาจจะรวมถึง late game ด้วย <laughs> แล้วเราเขาไปออกันน่ะเพื่อนมันอันนี้เหรอ ไม่ไหวอย่าฝืนเพื่อนเราเอาป้อมดีกว่านะอันเนี้ยพูดตามตรงอย่างน้อยก็ได้ป้อมสักหน่อยไปตอแตะเฮ้ยแล้วไอเศษโชโมรูมันกำลังขึ้นมาน่ะผมขอเอาสักต้อนึงก่อนได้ไหมถ้าไม่โลภเกินไป อืมพอแล้ว <laughs> เห็นว่ามันมาจริงด้วยเห็นว่าเห็นว่ามันตีไปแล้ว <laughs> แล้วเมื่อกี้ผมไม่กลับแล้วก็ถ้าเกิดว่าแบบงกแบบขอสักสองโต๊ะอะไรได้ไหมอันเนี้ยเออคือแบบตายห่าแน่นอนอันนี้ดีนะเราเอาแค่โต๊ะเดียวดีนะเราไม่โลภอันนี้เออเดี๋ยวแม่งมันมากันเร็วมากเลยวะแต่ก็ไม่แปลกเท่าไหร่หรอกเมื่อกี้มันเอาปลาหมึกเสร็จปุ๊บมันก็มาเลยนะฮะอันเนี้ยเออมันก็ขึ้นมากันเลย ตัวนี้มันออกกึ่งแท้งเหรอวะใช่ไหม คือของ damage แทบไม่มีเลยนะตัวเนี้ยมีแค่กระทาอันเดียวเองเหรออ๋อกระทากับมีด เนี่ยแต่มันไม่แรงเลยอะอะไรวะ <laughs> คือมันเน้นสายเลยดูดเลือดเหรอ เฮ้ยทำอะไรอะเฮ้ยแต่ชูมารูมัน ulti บ่อยอย่างวะเมื่อกี้มันเพิ่ง ulti ไปไม่ใช่เหรอ เฮ้ยทำอะไรคุณ ทำอะไรคุณ บับ อุ้ย อุ้ยนี่แน่ โจะ อุ้ยมั่วอันนี้มั่วอยู่อันนี้มั่ว skill อยู่อันนี้มั่ว skill อยู่ฮะ อุ้ยนี่มั่ว skill อยู่ มั่ว skill อยู่ ใจเย็นนะฮะ เฮ้ยใจเย็นคุณใจเย็นใจเย็น เฮ้ยมาแล้วว่ะ turn ของเราแล้ว turn ของเราก็เฮี้ยแล้ว <laughs> จะจะตายแล้ว turn ของเรา กูเล่นอะไรเนี่ยกูกระโดดมั่วชิบหายเลย <laughs> ulti ผมกระโดดโคตรมั่วเลยอ่ะเอ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะผมรู้สึกว่าเหมือนผมเริ่มจับอะไรได้สักอย่างเหมือนตอนที่เรา ulti ไปแล้วเหมือนแบบว่าเราเออเขาเรียกไงนะเราทำอะไรกับศัตรูได้สักอย่างเหมือนไอ้หลอดส้มๆนี่มันจะเด้งขึ้นเร็วป่ะเออแล้วเราก็จะสามารถเออเขาเรียกไงนะ dash skill พุ่งไอ้ปลาไหลพุ่งนี่ได้บ่อยๆเออไม่รู้อะแต่เราทำไม่เป็นนะเราเราเราเล่นไม่เป็นอะ อุ้ยอุ้ยแล้วกูไปท้าทายมันอย่างนี้กูจะรอดเหรอเนี่ย วิ่งตามใครไม่วิ่งตามแม่งไปพุ่งใส่ไอตัวแมงป่องแม่งเอ้ย กูระงึดตัวเองจะเท่ ผมว่าต้อง protect ฮาคุโรจังว่ะเออนะฮะเพราะว่าตอนนี้ฮาคุโรจังเป็น damage ที่แบบว่าโอเคอะพึ่งพาได้นะฮะผมทำอะไรไม่ค่อยได้ด้วยนะฮะไปแนวหน้าก็ไม่สุดนะฮะไปไปไหนก็ไม่สุด <laughs> เออผมว่าผมอยู่เล่นอยู่อยู่การฮาคุโรจังดีกว่าอย่างน้อยถ้าเกิดว่าผมแบบเขาเรียกไงโดนกระทืบแทนฮาคุโรจังก็ยังดีอ่ะเออนะฮะเพราะว่าตอนนี้ผมเอาจริงๆผมเล่นไม่เป็น <laughs> ผมเล่นไม่เป็นผมพุ่งมั่วมากเลยตอนนี้เออ เฮ้ยมา เฮ้ยได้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 อะไรก็ไม่รู้เฮ้ยเดี๋ยวเราเข้าเองไหนบอกจะอยู่กันโอ้ยกูอะไรวะเนี่ยกู skill มั่วซั่วไปหมดแล้ว <laughs> ไปเลยเพื่อนไปเลยเดี๋ยวเราเข้าตามเข้าตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่เอ้ย <laughs> กูพุ่งกูพุ่งเข้าตามอย่างเดียวแต่กูเล่นไม่เป็น <laughs> แม่งเอ้ยกูขำตัวเองกูขำชีวิตตัวเองมากตัวนี้ <laughs> เฮ้ยอาคุโร่ไปเอาอันนี้กันโอเคอาคุโร่น่าจะเอาอันนี้ทันอ่ะน่าจะเอาเออเขาเรียกไงนะเอาป้อมมันนั้นทันเหตุผลที่ผมมาเอาโรจิไม่ดันต่อเพราะว่าเออผมรู้สึกว่าโอโรจิเนี่ยมันเป็นตัวดันป้อมที่แบบดีไงถ้าเกิดว่าฝั่งนู้นได้เนี่ยคือแบบไม่โอเคแน่ๆอันเนี้ยเออ ไม่อยากให้ฝั่งนู้นได้อ่ะเออเพราะฉะนั้นแล้วเราอันนี้ดีกว่านะเราเราเอาเองดีกว่า <laughs> โอเคนะฮะอันนี้ เมื่อกี้ผมทำอะไรไม่เป็นจริงนะผมได้แค่พุ่งตามศัตรูอย่างเดียวเนี้ย <laughs> นั่นคือสิ่งที่ทำเป็นอยู่อย่างเดียวเลยนะนั่นนะเออคือพุ่งตามศัตรู เพราะว่าถ้าเกิดว่าพุ่งโดนหรือว่า skill โดนสักนิดสักหน่อยมันก็ได้ assist แล้วไงเออนะฮะ damage ตัวนี้มันอยู่ไหนวะเนี่ยแป๊บนึงนะมันตอนแรกผมคิดว่า damage มันอยู่ที่ไอ้ skill สามรวบมาเว้ยแต่คือแบบผมก็รู้สึกว่ามันไม่มันมันไม่แรงเลย <laughs> เออแต่ว่าไป skill สามที่เอาไม่รวบเนี่ยคือแบบผมก็รวบมั่วนะตอนตอนบวกอะ <laughs> เฮ้ยเนี่ยต้องกระทืบมันเนี่ยตอนอยู่คนเดียวเนี่ย อุ้ยเรามาเอา assist ไม่ทันเหรออุ้ยไม่ทันจริงด้วยแม่งอุตส่าห์กระโดดมาซะสุดบอกเลย <laughs> เดี๋ยวเรายืนแทงให้แล้วกันนะ เออทำประโยชน์อะไรไม่ได้แล้วตอนเนี้ย <laughs> นอกจากยืนรับตีให้เพื่อน เออเรียบร้อยไปไปโฮคารุจังเก็บเก็บลูกเก็บเก็บ เฮ้ยทำอะไรอะมาจากไหนอะเรามาจากไหนอะเราเฮ้ยเฮ้ยมายังไงเฮ้ยเอ้ยกูได้ kill กูได้ kill เฮ้ย ไปมันรอมันรอมัน เอออย่างนั้นอย่างนั้นโอ้โหน้องซับก็ยังได้ kill หรือนี่โอ้ไม่ เดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยฮาคุรุจังระวังนะเพื่อน อุ้ยเราได้ว่ะโอ้โหแล้วซูซูบิมันได้แบบต่อเนื่องว่ะถึงว่านายจะเกทับเราแต่นายก็เก่งอะเนี่ยเอาจริงแล้วอะแต่เราไม่เข้าใจทำไมนายต้องติ๊กเราตอนต้นเกมด้วยนี่ยังข้องใจอยู่นะ <laughs> เฮ้ยอย่ามาอย่าเข้ามาเรามี stun นะเรามี stun เรามี stun นะโอ้โหกูสาพุ่งเลย <laughs> ทำอะไรไม่ถูก เฮ้ยเราชนะเราชนะได้เพื่อนแค่ร่วมใจร่วมมือร่วมใจกันนะเพื่อนใช่ไหมอันเนี้ย อุ้ยมามามาว่ะมาว่ะอย่าอย่าอย่าจะทำอะไรจะทำอะไร เราไม่ให้นายเข้ามายุ่งกับน้องฮาคุรุเราหรอกนะอันนี้ เฮ้ยชนะแล้ว <laughs> สุดยอด ขอบคุณเพื่อนๆทีมทีมทุกคนที่แบกนะฮะนี้วิเก้าจุดสี่ว่ะ การเล่นไม่รู้เรื่องแบบนี้ได้เก้าจุดสี่ เฮ้ยน้องแมงบอกให้เราด้วยขอบคุณครับอันนี้ซูซาบิถึงนายจะบ่นเราอ่ะแต่เราก็แต่เราก็รักนายนะเพื่อน <laughs> เราไม่เข้าใจทำไมนายถึงบ่นเราอ่ะเพื่อน เราแค่เล่นไม่เป็นเองอันเนี้ย ผมข้องใจว่ะ ผมขอดู damage หน่อยดิ <laughs> ผมข้องใจจริงอันนี้ขอดู damage ดิ damage มันทำไปเท่าไหร่อ่ะ <laughs> damage มากกว่าน้องซับไปเปอร์เซ็นต์เดียว โอ้โห สุดยอด อัตราร่วมไฟมันโคตรน้อยเลย <laughs> อ่ะก็จบไปแล้วสำหรับตัวละครอาราคาวะนะผมนะอันนี้ก็ตอนนี้ก็ถือว่ามาขายขำนะครับวันนี้ <laughs> เออ ก็เล่นไม่เป็นน่ะ เออนะฮะ ตัวนี้เล่นไม่เป็นจริงนะฮะ แถมอีกอย่างหนึ่งตอนแรกเราคิดแผนไว้ในหัวแล้วไงว่าว่าเราจะมาเล่นแบบ skill evo นะครับผมนะ เออ เมื่อกี้เล่นต้องนานยังไม่รู้เลยว่า skill damage มันอยู่ตรงไหนอะเออ แต่ก็จบไปได้ด้วยดีนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะผมนะ ถึงจะทุลักทุเลหน่อยก็เถอะ หมายถึงสภาพคนเล่นเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูภาพรวมของตัวละครตัวนี้กันบ้างนะผมนะว่าตัวละครตัวนี้จะมีประวัติหรืออะไรยังไงนะผมนะ เรามาดูทางด้านของ skin กันก่อนละกันนะผมนะ นี่ก็เป็น skin ร่าง original ร่างแรกของเขานะผมนะ อันนี้ก็เป็น skin ร่างย้อมสีนะผมนะ อันนี้เป็น skin ร่าง evo นะครับผมนะ อันนี้ก็เป็น skin rare นะผมนะ มันคล้ายๆไก่ตัวนั้นเลยอะแป๊บหนึ่งนะ เนี่ยมันคล้ายๆไก่ตัวนี้เลย มันคล้ายๆไก่ตัวคุจิระเลยเนี่ย คล้ายๆกับตัวนี้เลย <laughs> ไม่ไม่รู้ผมรู้สึกไปเองหรือเปล่า แต่แต่ผมว่าคล้ายอะเออนะฮะ อันนี้เป็น skin เจ้าปีศาจนะครับผมนะ โอ้อควาแมนวิเท่อันนี้เป็น skin เงาฝันนะครับผมนะ อันนี้เป็น skin ฤดูร้อนนะครับผมนะ อันนี้เป็น skin ปีใหม่นะครับผมนะ อืมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราเล่นอะไรกับตัวละครตัวนี้ได้บ้างนะผมนะ
愚かな人間め。何がしたいのだ？
มีแค่นี้ละมั้ง มีแค่สองท่านี่ละมั้งขี้เกียจหาละ <laughs> นายเป็นผู้ชายอ่ะ เราตัดบทนายไปเลยแล้วกันนะเนี้ย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูภาพตอนเขาได้ เอ็ม วี พี กันนะผมว่าจะโชว์ท่าทางยังไงนะผมมาดูกัน อ่ะเดี๋ยวเรามาอ่านประวัติของตัวละครตัวนี้กันบ้างนะผมนะ ยาวไหมโอ้ไม่ยาวนะฮะ ก็สั้นอยู่นะฮะ เออ มีแค่ไม่กี่บรรทัดเองนะ ก็ แต่ประเด็นคือจะแปลรู้เรื่องหรือเปล่านะ เพราะว่าอาราคาวะนี่เป็นตัวละครตัวแรกๆว่าของเกมโอเมจินะ ใช่ปะใช่ปะใช่ปะเออไม่รู้เหมือนกันนะ ผมรู้สึกว่าตัวละครที่แบบว่าออกมาในช่วงแรกๆอ่ะของเกมโอเมจิเขาแปลไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ แต่เท่าที่อ่านมาใน part หลังๆ นี่ก็ไม่ค่อยมีตัวที่มันอันนี้แล้วปะใช่ไหมใช่ไหม อันนี้เอาอันนี้ อันนี้มึงอ่านจริงปะเนี่ย <laughs> มึงอ่านจริงปะเนี่ย เออทำไมไม่รู้วะเออก็เท่าแต่ว่ามันก็เออใช่แหละเออใช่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 อ่ะเดี๋ยวเรามาอ่านกันนะผมนะ แม่น้ำอาราคาวะมีต้นน้ำอยู่ที่เทือกเขาโคบุชิไหลผ่านเทือกเขาชิชิบุและที่ราบก่อนที่จะผ่านหุบเขานากาโทโร่จากนั้นก็ไหลผ่านขึ้นเหนือผ่านเขตโอซาโตะและโยริอิเข้าสู่ภูมิภาคคันโตที่คุมากายะมันก็ไหลลงใต้ผ่านคาวาโกเอะและไซตามะก่อนที่จะเลี้ยวไปทางตะวันออกอีกครั้งเพื่อไปรวมกับแม่น้ำซูมิดะแล้วสุดท้ายจึงไหลลงทะเลที่อ่าวเอโดะเจ้าแห่งลำน้ำสายนี้คือท่านอาราคาวะตำนานเล่าว่าท่านอาราคาวะขี้โมโหและชอบใช้กำลังดังนั้นถึงแม้ว่าแม่น้ำอาราคาวะจะมีกระแสน้ำเชี่ยวกราดแต่ปีศาจที่อาศัยอยู่ในนั้นต่างก็ไม่กล้าสร้างความวุ่นวายยังมีคนบอกอีกว่าแม่น้ำอาราคาวะเกือบจะแห้งลงหลายครั้งแล้วแต่ก็ได้ท่านอาราคาวะช่วยเอาไว้ชาวบ้านที่อาศัยบริเวณแม่น้ำต่างก็กราบไหว้ขอให้ท่านอาราคาวะคุ้มครองเหมือนเป็นเทพองค์หนึ่งแต่ท่านอาราคาวะจะทำเฉพาะสิ่งที่ตนพอใจเท่านั้นของต่างๆที่ชาวบ้านนำมาเซ่นไหว้ไม่ได้ทำให้เขาสนใจอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำก็เพื่อแม่น้ำสายนี้เท่านั้นข้าคือเจ้าแห่งอาราคาวะข้าสนใจแค่แม่น้ำสายนี้เท่านั้นเรื่องอื่นๆไม่ได้อยู่ในสายตาข้าหรอก อ่ะก็จบไปแล้วสำหรับเกม onmyoji arena นะผมใน part ที่ เก้าสิบ นี้นะผมนะอ่ะสำหรับตัวละครตัวต่อไปนะผมนะที่เพื่อนๆ request กันเข้ามานะผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งเงาไว้ให้เหมือนเดิมนะผมนะมาทายกันสนุกๆได้นะผมนะอันนี้นะครับสำหรับตัวละครตัวหน้านี่ก็เป็นตัวละครที่เพื่อนๆขอมาเยอะเหมือนกันผมก็งงว่าทำไมเยอะจัง <laughs> อ่ะเดี๋ยวต้องไปลองเล่น part หน้าดูแต่จะใบ้ว่าเออผมไม่เคยเล่นนะตัวละครตัวเนี้ยเออตัวตัวที่อยู่ในเงาที่ผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับวันนี้นะเอาโอเคผมขอจบไปก่อนละกันนะเกม onmyoji arena นะผมใน part นี้นะผมนะอ๋อแล้วก็ขอฝากไว้นิดนึงนะผมในช่องของเรานะผมมีกำหนดการนะประจำสัปดาห์ด้วยนะผมนะใครที่อยากจะรู้ว่าผมจะลงเกมอะไรช่วงไหนเวลาไหนนะครับผมนะหรือว่าจะมีกิจกรรมอะไรในสัปดาห์นั้นบ้างนะผมนะก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เอ่อหน้าโพสต์นะผมนะผมจะทิ้งไว้หน้าแรกนะอันเนี้ยนะครับโอเคผมไม่มีอะไรจะฝากแล้วนะผมนะขอบคุณคุณมากๆนะที่เข้ามารับชมกันจนจบนะผมนะไว้เจอกันใหม่นะโอกาสหน้าคลิปหน้าเกมหน้านะผมจะเป็นเกมอะไรผมสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม
トントン叩くのだれ。クスクス笑うのだれ。カモンカモンカモン、ギャモンギャモンギャモン、妖怪は誘う。